สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวเราพามาชมการ ขึ้นแมคโครเล็กขึ้นหางหกล้อนะครับ ขับคนเดียวขึ้นคนเดียวเลยครับ พอดีอยู่ตรงฝั่งตรงข้ามเราก็มาดู ว่าเขาจะเอาขึ้นแบบไหนนะครับ ดูวิธีการเอาขึ้น Doosan สามห้าตัวสามห้าตัวเล็ก ขึ้นท้ายหกล้อ คันเล็กๆก็ขึ้นได้นะ ก็ด้ามไถดันดันขึ้น ยกขึ้นนะ ไม่ชำนาญนี่ไม่ได้เนาะลุยพืชนี่รถไปข้างหน้าตกเบ็บอีกเลย
มวยฝีมือมวยฝีมือ
โอเค เริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับ แล้วก็ดันเข้าดันเข้า ปกติก็ เห็นแต่แมคโครใหญ่ขึ้นหางโรเบต ขึ้นหางตูดเป็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับวันนี้มาดูคันเล็ก ขึ้นหางหกล้อ โอ้แน่นอนจริงครับ นี่ ใช้ตัวเดินดันรถเข้ามาค้ำแล้วก็ดันโถ สุดยอดเลย แป๊บเดียวนะครับใช้เวลาขึ้น สองสามนาทีเองครับแต่เริ่มถ่ายวิดีโอมา เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามนาทีสองสองนาทีนะเนี่ยเอาขึ้น ฝีมือมากครับ คนขับ สุดยอดเลย ขับทั้งแบคโฮเองแล้วก็ขับทั้งรถหกล้อเองด้วย สบายนะครับไปคนเดียวรับงานสบายสบาย แค่นี้เรียบร้อยแล้ว โอ้แน่นอนจริง ก็ พามารับชมนิดๆหน่อยๆครับ ติด ติดสายไฟ คนหนึ่งก็ช่วยยกสายไฟออกนะครับว่าติดสายไฟ ก็ขอบคุณที่ติดตามมารับชมครับฝากติดตามช่องน้องใหม่ด้วยเราก็พามาดูเล็กๆน้อยๆการขึ้นแบคโฮเล็กกับหกล้อนะครับ ขอบคุณครับ